สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนางสาวชนิดาวรรณแสงขำ ชื่อเล่นชื่อครูใหม่นะคะ ประจำชั้นอนุบาล 1/3 โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับสัปดาห์ที่ 30 กันนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้เรื่องเรารักประเทศไทยกันค่ะเด็กๆ กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนได้เลยค่ะ สาระที่เด็กๆควรรู้นะคะ 1. ธงชาติไทย 2. การแต่งกายชุดประจำชาติไทย 3. การร้องเพลงชาติ 4. คำทักทาย 5. สุดท้ายแล้วนะคะ ชนิดของอาหารไทยค่ะ นะคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวเข้าประเทศไทยเดิมชื่อสยาม ได้เปลี่ยนมาเป็นประเทศไทยเมื่อปีค.ศ. 1939 ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ ประชากร 95% นับถือศาสนาพุทธ คนไทยยึดมั่นในสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประเทศไทยที่มีมรดกทางวัฒนธรรม ประจำชาติที่เป็นขนบธรรมเนียม ประเพณี ที่เป็นของตนเองไม่ว่าจะเป็นศิลปะไทย มรดกไทย มารยาทไทย ภาษาไทย อาหารไทยนะคะ เด็กๆ และชุดประจำชาติไทยค่ะ เด็กๆ ธงชาติไทย หรือธงไตรรงค์เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศไทย ประกอบไปด้วย3สี 5แถบ มีความหมายดังนี้ค่ะเด็กๆ สีแดงหมายถึงชาติ หรือมีความเป็นชนชาติไทย สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะเด็กๆ การแต่งกายชุดประจำชาติ ชุดประจำชาติอย่างเป็นทางการของไทยรู้จักกันในนามว่าชุดไทยพระราชนิยมค่ะเด็กๆ สำหรับสุภาพสตรีจะเป็นชุดไทยที่ประกอบไปด้วยสบายเฉียง ใช้ผ้ายกมีเชิง จะเย็บให้ติดกับซิ่นเป็นท่อนเดียวกัน หรือจะมีสบายห่มต่างหากก็ได้ เปิดบ่าข้างหนึ่ง ชายสบายคลุมไหล่ ทิ้งชายด้านล่าง ยาวตามที่เห็นสมควรค่ะ การร้องเพลงชาติ เรามาร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
คำทักทาย วัฒนธรรมการทักทาย เวลาพบปะกัน หรือลาจากกัน คือการไหว้ เป็นการแสดงถึงความมีสัมมาคารวะ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นอกเหนือจากการกล่าวคำว่า สวัสดี แล้วยังแสดงออกถึงความหมาย การขอบคุณ และการขอโทษ การไหว้เป็นการแสดงมิตรภาพ มิตรไมตรีที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี อันดีงามค่ะเด็กๆ ชนิดของอาหารไทย คือ ต้มยำกุ้ง เป็นอาหารของประเทศไทย การปรุงต้มยำกุ้ง เน้นรสชาติ เปรี้ยวและเผ็ดเป็นหลักนะคะเด็กๆ